สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางศิลา ทวีปรังษีพรนะคะ ปัจจุบันเนี่ยดิฉันมีบริษัทที่บริหารอยู่ทั้งหมด หก บริษัท ดิฉันเปิดบริษัทประมาณ สามสิบ กว่าปีที่ที่ผ่านมา โดยมีทั้งบริษัททำแลบนะคะ แล้วก็เป็นบริษัทที่ ขายสินค้าทางทันตกรรม ชื่อคลินิกเนี่ยก็คือ BFC Dental Center Clinic บริษัทศูนย์ทันตกรรมบ้านฟันสวยนะคะ บริการของเราเนี่ยเราจะมีคนไข้คนไทยกับคนต่างประเทศ จุดเด่นของเราก็คือ หนึ่ง เราจะมีการบริการเกี่ยวกับ เรื่องรากเทียมแล้วก็จัดฟัน ตัวรากเทียมก็คือที่เราทำเป็นที่โดดเด่นก็คือเป็นรากเทียมทั้งปากอะค่ะ สามารถเสร็จเคสได้เร็วด้วยที่ว่าเราอะมีแลบของเราเอง แล้วระบบงานของเราก็คือเป็นแบบดิจิตอลตอบโจทย์ให้กับคนไข้ต่างชาติ งานของเราต้องเร็วทำให้คนไข้ต่างชาติของเราเนี่ยค่ะขึ้นมาถึงประมาณ ยี่สิบ ถึงเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ งานอีกอันหนึ่งที่เราโดดเด่นในศูนย์ทันตกรรมของเราก็คือเรามีเรื่องของจัดฟันใส ซึ่งแบรนด์จัดฟันใสที่เรามีอยู่เนี่ยเราเป็นแบรนด์ของเราเอง คนไข้ต่างประเทศการที่เขามาเนี่ยเขาจะต้องใช้เวลา fix ในการที่จะอยู่ในเมืองไทยใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นงานของเราจะต้องกระชับและก็เร็ว ก็คือเราถึงมีรถบริการรับส่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือทีมทันตแพทย์นะคะที่ประจำอยู่กับเราทั้งหมดคือ สี่สิบ กว่าท่าน แล้วก็จะมีแพทย์ที่มีมีความสามารถที่สามารถเป็นวิทยากรเป็น speaker ระดับประเทศหรือ Southeast Asia ซึ่งเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับคนไข้ที่มารับบริการ ปัจจุบันดิฉันมีทั้งหมด หก บริษัท มันจะต้องมีการใช้รถในการที่จะ บริการทั้งคนไข้ทั้งบุคลากรของเรา ปัญหาหนึ่งที่เราเจอก็คือ หนึ่ง เมื่อเวลารถ เสียเข้าซ่อมบริการก็ทำให้การบริการติดขัดขึ้นนะคะ ซึ่งข้อดีที่ดิฉัน อนุมัติก็คือถ้าเป็นรถเช่าใช้เวลารถเสียหรืออะไรเนี่ยก็ทางบริษัทก็จะนำรถมาทดแทนให้เรา เมื่อเกิดอุบัติเหตุทางบริษัทก็จะสามารถเคลม ให้โดยที่จะดูแลทั้งทั้งเรื่องภาษีเรื่องประกันภัยรถ น่าจะตอบโจทย์ของธุรกิจของเราเรื่องของซ่อมพอรถขาดแคลนก็เลยทำให้ระบบการบริการของเรามีปัญหา แล้วทีมงานเสนอให้ดิฉันบอกว่ามันมี วิธีวิธีหนึ่งก็คือเรื่องของการเช่าใช้ เรื่องนี้น่าจะ ทดลองที่เราจะสามารถตอบโจทย์กับปัญหาที่เราประสบได้อยู่นะคะ เจอทางอินเทอร์เน็ตค่ะ ทางหน้าทางเว็บไซต์ จนกระทั่งมาเจอบริษัทของ Eazy Car หลายๆบริษัทที่เขาติดต่อ